ทำงานบริษัทอยู่ดีๆ ทำไมต้องไปขายข้าวแกงด้วย
เขาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะทำอะไรมาขายหลังเลิกงานนะครับ
กันคุณอย่าลดตัวไปเป็นพ่อค้าเลยนะ
ไม่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว
ถ้าคุณจะเป็นพ่อค้าริมถนนให้ได้อะงั้นเราก็เลิกกันไปเลย
อ่า ตรงนี้แหละลูก อืม
เอ้าเดีย
อ้าว
ใครคะ
เพื่อนที่ทำงานผมอะ นี่เลิกงานแล้วยังมาขายข้าวแกงอีกเหรอไม่เหนื่อยหรือไง
ไม่หรอกชินแล้วฉันกับพ่อทำแบบนี้มาหลายปีแล้วน่ะ
สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีสวัสดี
ถ้างั้นวันนี้ผมขออุดหนุนแล้วกันนะครับ เอาเป็นแกงจืดแล้วก็อันนั้นอะไรฮะ
แกงไก่หน่อไม้ครับ
เอาแกงไก่หน่อไม้ด้วยครับอย่างละถุง
ได้ครับ
กินเข้าไปได้ไงอะสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ขายเฉพาะตอนเย็นกันเหรอครับ
<laughs> ผมขายวันละสองรอบครับ ตื่นมาตี 3ไปตลาด ตี 4ก็กลับมาทำกับข้าว สักพักหนึ่งพอเดียตื่นนะเขาก็มาช่วยทำอาหาร แล้วก็ ก่อนเขาจะไปทำงานผมก็ออกมาขายคนเดียวครับ ขายตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนั่นแหละครับ
แล้วรอบสองล่ะครับ
รอบสองพอฉันเลิกงานเนี่ยก็กลับไปช่วยพ่อทำกับข้าวแล้วก็ออกมาขายรอบเย็นนี่แหละ
แบบนี้คุณน้าเอาเวลาไหนพักอะครับ
<laughs> ก็ตอนที่เดียเขามาช่วยอะครับผมก็พอได้งีบบ้าง
อ๋อแล้วคุณอะเดีย
รอบสองพอสัก2 ทุ่มก็หมดแล้วแหละ
โอ้โหขยันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
อยากรวยก็ต้องขยันนอนให้น้อยทำงานให้เยอะ
ฉันรวยได้ไง ขายได้วันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ได้ไม่คุ้มเหนื่อยหรอก ทำแบบนี้เขาเรียกว่าโง่
มาง ได้หรือยังครับ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
100พอดีครับ มาลูก
ครับ ผมไปก่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
ได้ครับ ผมซื้อกับข้าวมาฝากอะครับพอดีว่าเพื่อนที่ทำงานผมก็ทำมาขายหลังเลิกงาน
ทำงานบริษัทอยู่ดีๆ ทำไมต้องไปขายข้าวแกงด้วย
แต่ว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะทำอะไรมาขายหลังเลิกงานนะครับ
นี่อย่าเชียวนะ ไม่งั้นฉันอายเขาตายเลยที่มีว่าที่ลูกเขยเป็นพ่อค้า
เห็นไหมแม่ฉันก็คิดเหมือนฉัน กันคุณอย่าลดตัวไปเป็นพ่อค้าเลยนะ
แต่ผมอยากรวยอ่ะ อยากรวยก็ต้องขยันทำงานหลายๆอย่างเหมือนเดียเขาไง แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะทำอะไรดี งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสักหน่อย ผมวางแกงไว้ตรงนี้นะครับแม่
ยายฟาง นี่แฟนแกมันเอาจริงเหรอเนี่ย
หนูต้องไปคุยให้รู้เรื่องอะแม่ ถ้าเขาจะเป็นพ่อค้าก็ต้องเลิกกับหนูไปเลย หนูไม่ยอมมีแฟนเป็นพ่อค้าขายของริมถนนหรอก มันทุเรศอะแม่
จริง อี
ฟาง ฟาง
ค่ะ
วันนี้คุณว่างไหม
ว่างสิ คุณจะพาไปเที่ยวไหนอะจะไปดูหนังหรือว่าจะไปทะเลดีอะ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ผมว่าจะให้คุณไปซื้อของเป็นเพื่อนผมหน่อย ผมจะเปิดร้านละ
ร้านอะไรคะ
ก็ร้านหมูปิ้งไง ตอนนี้ผมพัฒนาสูตรลงตัวแล้ว ได้เวลาเปิดร้านสักที
แล้วไปเปิดในห้างไหนล่ะแม่จะได้ให้เพื่อนไปช่วยอุดหนุน
เป็นร้านริมถนนนะครับ อยู่แถวแถว
อะไรนะ นี่คุณจะเปิดร้านข้างถนนเหรอ ฉันไม่เอาด้วยอ่ะ ถ้าคุณจะเป็นพ่อค้าทำไมคุณไม่เปิดร้านแบบหรูๆโก้ๆหรือไม่ก็เปิดแฟรนไชส์หลายๆสาขาก็ได้อ่ะ
ไม่ครับ ผมตัดสินใจแล้ว
ไม่นะกัน ถ้าคุณจะเป็นพ่อค้าริมถนนให้ได้อ่ะงั้นเราก็เลิกกันไปเลย
โอ้
กันมีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ขายคนเดียวยุ่งตายเลย
ผมวางแผนมาอย่างดี ยังไงก็ทำคนเดียวได้
<laughs> เปิดร้านวันแรกก็ยังงงๆมือไม้สั่นอย่างนี้แหละคุณ ให้เดียเขาช่วยสิ
ก็ได้ครับ
วิตายตาย ขายของแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยเหรอจ๊ะ
หุยแม่ ชาติหน้าจะรวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดีนะเนี่ยที่ลูกเลิกกับผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่มีอนาคต คิดอะไรตื้น
นี่คุณและพวกพนักงานบริษัทเนี่ยมันรวยนักหรือไงฮะ ถ้าเจ้านายไม่ขึ้นเงินเดือนให้เลยในขณะที่รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นทุกปีเนี่ยพวกคุณจะแบกรับรายจ่ายกันยังไง ทำงานรายได้ทางเดียวมันจะสู้ทำงานรายได้สองทางได้เหรอครับ
ๆพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันปากชั้นต่ำจริงๆเลย ไปกันเถอะลูก อย่ามาสนใจไอ้คนพวกนี้เลย
นี่คุณ ผมว่าคุณคิดดีแล้วก็มาถูกทางแล้วล่ะ ความขยันเท่านั้นแหละที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ ผมก็เห็นด้วยกับคุณนะ แล้วผมก็ไม่สนใจคำพูดของคนอื่นด้วย ขายได้ก็เงินเราขายไม่ได้ก็เงินเรา เราไม่ได้ไปขอใครเขากินสักหน่อย จริงไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ให้เดียเขาช่วยสิ เอาสิลูก
กี่ไม้นะ
ถุงละ4 ไม้
โอเค
แม่ทำไมค่าไฟเดือนนี้มันแพงจังเลยอ่ะนี่แม่เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมแม่รู้ไหมว่าค่าไฟเดือนนี้มัน5,000เลยนะแม่
แล้วแกจะให้ฉันประหยัดยังไง ก็อากาศมันร้อนนี่
โอ๊ยเราจะทำยังไงดีอ่ะนี่เดือนนี้มีงานแต่ง2 งานมีงานศพอีกงานหนึ่งเราต้องใส่ซองงานละพันอีกรวมๆก็3,000แล้วอ่ะไหนจะเพื่อนชวนไปเที่ยวทะเลอีกอ่ะน่าจะหมดเป็นหมื่นอ่ะ
ไม่เห็นยากเลย แกก็ไม่ต้องไปสิ
โอ้ยแม่ไม่ไปได้ไงไม่ไปเพื่อนก็เลิกคบสิ แม่จะทำไงดีอ่ะ แม่ หนูขอยืมสร้อยทองนี้หน่อยดิ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้
นะแม่นะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะนางลูกทรพี ถ้าแกเอาไปแล้วฉันจะไปหาเพื่อนฉันได้ยังไง แล้วถ้าเพื่อนมันถามว่าทองหายไปไหน ฉันจะตอบมันว่ายังไง
แม่ก็ออกไปหางานทำสิบ้านเราจะได้มีเงินใช้อ่ะ
เน่ฉันอายุปูนนี้แหละ ใครเขาจะรับเข้าทำงาน คิดสิคิด
งั้นก็ต้องขายทอง กินร้านนี้แหละแม่ เห็นเขาบอกไม่ค่อยแพงอ่ะ
รับอะไรดีครับ
นี่คงจะขายหมูปิ้งแล้วไปไม่รอดละสินะ ถึงได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหม
การเขาไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ การเขาเป็นเจ้าของร้านนี้ต่างหาก
ร้านของเราสองคนต่างหากครับของผมคนเดียวซะที่ไหนล่ะ
ขี้โม้
ไม่ได้โม้หรอกครับ พวกเขาสองคนเนี่ยลงทุนเปิดร้านร่วมกันจริงๆ และก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย
แต่งงาน
ใช่ครับ เวลาพวกเขาไปทำงานที่บริษัทเนี่ย ผมก็เป็นผู้จัดการร้าน แล้วก็ช่วยดูแลร้านให้พวกเขา
อะไรนะ ทำงานบริษัทด้วย แล้วก็เปิดร้านด้วยเหรอ
ใช่ครับ ก็ผมอยากรวยขึ้น และตอนนี้ผมก็รวยขึ้นแล้วนะครับ ผมมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น ว่าแต่คุณเดี๋ยวฟาง เงินเดือนยังเท่าเดิมอยู่ใช่ไหม แล้วก็สร้อยทองที่คอของคุณแม่ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนี่ครับ ถ้าจะให้ผมเดา การเงินคุณคงจะไม่ราบรื่นนัก ถึงได้เอาทองไปขายใช่ไหม
กันคะ คือความผิดไปแล้วอ่ะฟังขอโทษนะ เรากลับมาดีกันได้ไหมคะ
ผู้หญิงอย่างคุณ ไม่เหมาะกับผมหรอก ผู้หญิงที่เหมาะกับผม คือผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณมากนะ ที่วันนั้นคุณเลิกกับผมไป
แม่จะยืนอยู่ทำไมอ่ะ กลับบ้าน
อีฟางรอแม่ด้วย
อยากรวยต้องขยัน ไม่เลือกงานไม่ยากจน อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
ปากเป็นอะไรวะ
เออ บอกเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมต้องทำปากอย่างนี้อ่ะ
โอเคค่ะจ้าแม่หมู